ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เป็นวันที่เราจะไปรายงานตัวที่โรงพยาบาลเลิดสินกันนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ เราจัดเต็มมากนะคะ ใส่แมสแบบจัดเต็มสุดๆนะคะ เพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดที่กำลังระบาดในขณะนี้นะคะ แล้วเราต้องเดินทางไปรายงานตัวที่โรงพยาบาลนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าวันนี้วันที่รายงานตัวเนี่ยเราจะได้ทำอะไรกันบ้าง เอกสารเบื้องต้นที่เราใช้รายงานตัวนะคะ อย่างแรกก็คือจะมีใบของทางแพทยสภานะคะ ว่าเราติดโรงพยาบาลเลิดสินดูสินะคะ แล้วก็เป็นของตัว มีบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านแล้วก็ diploma ค่ะ เราจะข้ามไป diploma เลยนะคะ เท่ๆอันนี้ diploma ที่เราได้มาจากตัวฟูตันนั่นเองนะคะ เรียน 6 ปีนะคะ จ่ายค่าเทอมแพงมากๆนะคะ แล้วเราก็จะได้ ใบจบอันสวยงามนะคะ เป็นอันนี้ค่ะ ตาดา หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ อ่านชื่อแทบไม่ออกเลยค่ะทุกคน <laughs> ประมาณนี้นะคะ เอกสารที่เราต้องเตรียมไปวันนี้นั่นเอง
ฮัลโหลก็ตอนนี้นะคะเราได้ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้เปลี่ยนชุดอาบน้ำสระผมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือจริงๆอ่ะจริงๆพี่อยู่ตอนแรกคิดว่าแบบเอ้ยจะแบบถ่ายถือไปถ่ายไปหรืออะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่าจริงๆแบบเนื่องจากมันค่อนข้างวุ่นวายแล้วแบบสถานการณ์โควิดในโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ค่อนข้างแบบเยอะอะไรอย่างงี้นะคะ มันก็ไม่สะดวกจริงๆนะคะ ที่จะแบบถ่ายไปถือไปอะไรอย่างงี้นะคะ เดี๋ยวพี่อู๋เนี่ยมาสรุปให้ฟังตรงนี้เลยนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยเราได้ทำอะไรกันไปบ้างนะคะ ก็คือเรื่องแรกเลยนะคะ ที่เข้าไปเนี่ยก็คือเราวันนี้เราจะได้รับการวัดตัวนะคะ ทุกคนวัดตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นหัวไหล่อกนะคะ ก็คือทั้งหมดเลยนะคะ วัดตัววัดเสื้อเรานะคะ เพื่อจะไปตัดชุดนะคะ ให้มันเป็นแบบฟอร์ม pattern เดียวกันนะคะ ซึ่งจะมีตราของโรงพยาบาลเลิดสินนะคะ ตรงปักตรงเสื้อเรานะคะ กับชื่อเรานั่นเองนะคะ ทุกคนตื่นเต้นมากนะคะ แล้วก็วัดไซส์อย่างที่พี่อูบอกนะคะ แล้วก็จะเป็นการเลือกเนื้อผ้านะคะ ทุกคนว่าแบบเราอยากได้ผ้าแบบไหนนะคะ เพราะว่ามีเนื้อผ้าหลากหลายให้เราเลือกมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเทโรนะคะรีวายลาเวคือเยอะมากค่ะทุกคนซึ่งพี่อู๋เนี่ยไม่มีความรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยนะคะว่าแบบเนื้อผ้ามันจะเป็นอะไรยังไงนะคะ เราก็เลือกตามที่เราจับแล้วเราคิดว่ามันใส่สบายที่สุดนะคะทุกคนก็เดี๋ยวต้องมาดูกันค่ะถ้าสมมติชุดตัดเสร็จอะไรยังไงเดี๋ยวพี่อู๋จะมาโชว์ให้ดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะโอเค อันนี้เรื่องที่1นะคะ ที่วันนี้หลักๆเลยที่เราเข้าไปนะ เรื่องต่อไปนะคะเป็นเรื่องที่ทุกๆคนอยากรู้มากเลยนะคะ ก็คือเรื่องค่าฝึกงานนั่นเองนะคะ คือจริงๆแต่ละโรงพยาบาลค่ะจะมีค่าฝึกงานที่ไม่เท่ากันนะคะ ก็คือของตัวเลิดสินนะปีนี้ก็คือจะตก 150,000 นะคะ แต่ว่าจะมี Add ค่าmanual skill แล้วก็ long case เป็นค่าสอบในตัวไปด้วยเลยนะคะ ก็คือจะตก อีกอย่างละ 5,000 บาทนะคะ สิ่งที่ต้องจ่ายไปนะคะ ในการฝึกงานทั้งหมด 1 ปีนะข้อต่อไปนะคะ เป็นเรื่องที่ทุกคนให้ความสนใจเช่นเดียวกันค่ะ ก็คือเรื่องหอในนั่นเอง เพราะว่าเด็กหลายๆคนนะคะ คือบางทีเขาแบบเอ้ยอยากมาฝึกงานที่เลิดสินใช่ไหมคะ แต่ว่าแบบอยู่ต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือหรือบ้านไกลนะคะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยหอในเนี่ยควรจะเสร็จตอนปีพี่อู๋เข้าพอดีนะคะ ทุกคน แต่ว่านะคะเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ ก็คือยังไม่แน่ใจว่าหอในเนี่ยจะเสร็จทันเข้าฝึกงานปลายปีนี้หรือเปล่านะคะ ดังนั้นเนี่ยพี่อู๋ยังไม่ทราบเรื่องค่าหอนะคะ แต่ว่าพี่เขายืนยันมาว่าแบบถ้ามันเปิดจริงๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไงค่าหอก็จะถูกกว่าข้างนอกแน่นอน <laughs> ถูกนะคะ ถูกกว่าข้างนอกเสียงอาจจะต่ำสูงไปนิดนึงนะคะ ถูกกว่าข้างนอกแน่นอนค่ะ ทุกคนนี่ฟันธงนะคะนี่สิ่งที่พี่เขาบอกมาเนาะก็ยังไงถ้าน้องๆเข้าปีหน้าหรืออะไรพี่อู๋ว่ามันคงทันอยู่แล้วนะคะ ก็คือเลิดสินจะมีหอในแล้วนะคะ ทุกคนแต่ว่าจะเป็นห้องคู่นะคะ ก็คือแบบหญิงอยู่กับหญิงชายอยู่กับชายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเป็นห้อง2คนอะอยู่2คนประมาณนี้ค่ะ เรื่องต่อไปนะคะที่วันนี้พี่เขาพูดถึงนะคะ ก็คือจะเป็นสิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะคะ ในการที่ก่อนจะเข้าไปฝึกงานจริงๆนะคะ พี่เขาจะมี list วัคซีนมาให้เลยค่ะทุกคนว่าเราต้องผ่านการฉีดวัคซีนอะไรมาแล้วบ้างนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นวัคซีนพื้นฐานที่พี่อู๋เชื่อว่าน้องๆทุกคนเนี่ยเคยได้รับมาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วนะคะ พี่อู๋จำได้ว่ามันจะมี Hepatitis B นะคะไวรัสตับอักเสบ B นะคะ varicella อีสุกอีใสนะคะ หรือว่า MMR วัคซีน MMR บาดทะยักนะคะ ไข้หวัดใหญ่นะคะ แล้วก็ที่เพิ่มมาเนี่ยก็คือวัคซีนโควิด -19 นะคะทุกคนคือเราจะต้องได้รับ 2 เข็มเรียบร้อยแล้วเนาะ ซึ่ง ตัววัคซีนโควิด -19 ตัวนี้นะคะ ก็คือจะเป็นวัคซีนเพิ่มขึ้นมาจากใน list นะคะ ประมาณนี้สิ่งที่เราจะต้องทำและที่สำคัญมากที่สุดนะคะ ก่อนเริ่มฝึกงานนะคะ ใน 7 วันนั้นเราจะต้องไปตรวจหาเชื้อโควิด -19 นะคะ เพื่อเอาผลตัวนี้ไปยืนยันนะคะ กับทางโรงพยาบาลเลิดสินว่าเรา safe นะ เราปลอดภัยนะคะ ประมาณนี้เนาะก็คือแต่ว่าห้ามตรวจก่อนเด็ดขาดนะคะ ก็คือต้องตรวจก่อนเข้าฝึกงานเนี่ยแค่ 7 วันเท่านั้นนะคะ คือเขาจะไม่รับผลที่แบบเกินกว่านี้ประมาณนี้นะคะ เรื่องต่อไปนะคะเป็นเรื่องของสิทธิประกันสังคมนั่นเองค่ะ คือพี่เขาเนี่ยจะทำการดำเนินเรื่องนะคะ ย้ายสิทธิประกันสังคมของเรานะคะ หรือว่าสิทธิ์ที่เรามีอะค่ะไม่ใช่ประกันสังคมสิทธิ์แบบ30 บาทอะไรเงี้ยค่ะที่เรามีนะสมมุติว่าคนที่มีสิทธิประกันสังคมเนี่ยอาจจะต้องไปคุยแยกเองนะคะ แต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะย้ายสิทธิ์เรามาโรงพยาบาลเลิดสินนะคะ1 ปีนะในช่วงเวลาที่เราฝึกงานเผื่อเราเจ็บป่วยนะคะ ไม่สบายเราจะได้มีสิทธิ์ในการรักษาที่โรงพยาบาลนี้ฟรีนะคะ ประมาณนี้นั่นเองนะคะ กับการย้ายสิทธิ์เนาะอันนี้ก็คือแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีแบบสิทธิ์ต่างกันมีประกันอะไรต่างกันนะคะ ก็อาจจะต้องเข้าไปแบบคุยอะไรอย่างเงี้ยสื่อสารกันเองเนาะประมาณนี้ค่ะ และนั่นนะคะก็เป็นทั้งหมดเลยค่ะของ information ทั้งหมดนะคะ ที่วันนี้ได้ไปรับทราบมาในการรายงานตัวนะคะ จริงๆวันนี้ก็คือแบบได้ไปถ่ายเซลฟี่กับเพื่อนด้วยนะคะทุกคนนี่พี่อยู่ก็แบบขอถ่ายเซลฟี่หน่อยนะคะจะก่อนจะกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นที่ระลึกครั้งแรกในการแบบเจอทุกๆคนนะคะ ประมาณนี้แต่ว่าจริงๆวันนี้คนไม่ได้ครบนะคะแล้วก็มีบางส่วนเนี่ยคือว่าตัวเสร็จอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะมีธุระก็เลยทยอยออกไปก่อนนะคะ ก็จะได้เป็นภาพเท่านี้มานะคะ ทุกคนประมาณนี้นั่นเองเนาะก็เดี๋ยวถ้าสมมติว่ามีความคืบหน้าอัปเดตอะไรต่างๆนะคะ เดี๋ยวพี่อู๋ก็จะ มาบอกน้องๆนะคะ มาทำรีวิวให้นะคะสำหรับคนที่แบบ ลองหาโรงพยาบาลหรือว่าสนใจโรงพยาบาลการฝึก B7 ที่เลิดสินเนาะประมาณนี้ค่ะ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย